ชาดก500ชาติ อรรถกถา เวนสาขชาดก ชาดกว่าด้วย ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ณ เมืองสุงสุมารคีรี ในแขวงภัคคชนบท พระพุทธเจ้าประทับอยู่ ณ เภสกฬาวัน ทรงปรารภโพธิราชกุมาร และตรัสเล่าเรื่องชาดกนี้ ความอิจฉาที่นำไปสู่กรรมหนัก โพธิราชกุมาร โอรสของพระเจ้าอุเทน มีรับสั่งให้ช่างไม้ผู้เชี่ยวชาญสร้างปราสาทโกกนุทที่ไม่เหมือนใคร เมื่อสร้างเสร็จ พระองค์กลับเกิดความระแวงว่า ช่างไม้อาจไปสร้างปราสาทที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ให้ผู้อื่น จึงสั่งให้ควักลูกตาของช่างไม้เสีย เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสร้างอะไรที่ดีไปกว่านี้ได้ ภิกษุทั้งหลายได้ยินข่าวนี้ก็พากันสนทนาว่า โอ้ โพธิราชกุมารช่างโหดร้ายยิ่งนัก เมื่อพระพุทธเจ้าทรงสดับเรื่องราว จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย มิใช่เพียงชาตินี้เท่านั้นที่โพธิราชกุมารทำกรรมหยาบช้า แม้ในอดีตก็เคยกระทำกรรมเช่นเดียวกัน และได้รับผลกรรมเช่นกัน แล้วพระองค์ทรงเล่าเรื่องราวในอดีต กษัตริย์ผู้เหี้ยมโหดกับอาจารย์ผู้เมตตา ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในเมืองตักกศิลา สอนศาสตร์ทุกแขนงให้แก่เหล่ากษัตริย์และพราหมณ์จากทั่วชมพูทวีป หนึ่งในศิษย์ของพระองค์คือ พรหมทัตตกุมาร โอรสแห่งพระเจ้าพาราณสี แต่พรหมทัตตกุมารมีนิสัยกักขฬะ โหดร้าย และไม่เคารพชีวิต พระโพธิสัตว์มองออกว่าศิษย์ผู้นี้เป็นคนใจร้าย จึงเตือนสติว่า ลูกเอ๋ย อำนาจที่ได้มาด้วยความโหดร้ายไม่จีรังยั่งยืน เมื่อสูญเสียอำนาจไป เจ้าจะไร้ที่พึ่ง เหมือนคนเรือแตกกลางทะเล ฉะนั้นจงอย่ากระทำกรรมชั่วเลย แม้พระโพธิสัตว์จะเตือนแล้ว แต่พรหมทัตตกุมารก็หาได้ใส่ใจไม่ เมื่อกลับไปพาราณสี พระบิดาสิ้นพระชนม์ พระองค์ขึ้นครองราชย์ และมีปุโรหิตผู้ละโมบชื่อปิงคิยะ ซึ่งแนะนำให้กษัตริย์จับกษัตริย์องค์อื่นๆทั่วชมพูทวีปเพื่อสังเวยแก่เทพเจ้า โดยกล่าวว่า มหาราชเจ้า หากเราสังเวยพระราชาทั้ง 1,000 องค์ ด้วยเลือดเนื้อของพวกเขา เทพเจ้าจะประทานชัยชนะให้เราแต่เพียงผู้เดียว พรหมทัตตะกษัตริย์หลงเชื่อ จึงออกศึกจับกษัตริย์องค์อื่นมาฆ่า และควักลูกตาของพวกเขาเพื่อทำพิธีพลีกรรม กรรมตามสนองอย่างสาสม คืนหนึ่ง หลังจากพลีกรรมเสร็จสิ้น พระเจ้าพาราณสีประทับอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา จู่ๆยักษ์ตนหนึ่งชื่อ อัจฉิสกตะ ก็ปรากฏตัวขึ้น ควักดวงตาขวาของพระองค์ออกไป ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เท้าเธอกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมาน และในขณะที่กำลังจะสิ้นใจ แร้งตัวหนึ่งบินผ่านมาพร้อมกับกระดูกแหลมคม มันเผลอทำกระดูกตกลงมาตรงดวงตาซ้ายของพระองค์ ดวงตาทั้งสองแตกละเอียด พระองค์สิ้นพระชนม์ในที่สุด ก่อนสิ้นใจพระองค์รำพึงว่า อาจารย์ของเรากล่าวไว้ถูกต้องแล้ว เราทำกรรมใดไว้ ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น เหมือนหว่านพืชเช่นใด ก็ต้องได้ผลเช่นนั้น ปุโรหิตปิงคิยะ ซึ่งเป็นต้นคิดของแผนการอำมหิตนี้ เมื่อเห็นพระราชาสิ้นพระชนม์ ก็ถูกประชาชนขับไล่ และได้รับจุดจบอันน่าเวทนาเช่นกัน พระพุทธเจ้าทรงสรุปว่า ดูเถิดภิกษุทั้งหลาย คนที่ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลแห่งกรรมชั่ว คนที่ทำกรรมดีย่อมได้รับผลแห่งกรรมดี เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงไป ผลย่อมงอกงามตามพันธุ์ที่ปลูก พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้เป็นโพธิราชกุมาร ปิงคิยปุโรหิตได้เป็นพระเทวทัต อาจารย์ทิศาปาโมกข์ในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคต หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ